รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแล้วก็ CD นะครับ ตัวนี้ Sony Model CFD-S100 นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ วิทยุถึงคลื่น108บ้านเราสามารถเมมคลื่นได้ถึง 10 กว่าคลื่น ตัวนี้เป็นปุ่มเรียกเลข track ข้าม track ได้ของ CD นะฮะ ทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ มีช่องใส่ถ่านด้านล่างนะครับ นี่ไม่ได้ลองนะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอสภาพดีฮะสำหรับคนที่ชอบเสียงแน่นๆเบสหนักๆแนะนำตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้เบสหนัก CD อ่านเร็วนะฮะ ตัวนี้รองรับแผ่นก๊อปแผ่นลายหมดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ ฝั่งนี้เป็น timer นะ ตั้ง sleep นะฮะ mega bass volume นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน CD นะฮะ CD วิทยุเทปนะครับ ตัวนี้นะฮะ เรียงตามลำดับ พวกนี้จะเป็น mono stereo แล้วก็ตั้งฟังก์ชัน CD นะฮะ เดี๋ยวผมทดสอบอัดนะฮะ จาก CD ลงเทปนะครับ เครื่องนี้อัดจาก CD ลงเทปจากวิทยุลงเทปได้นะกด play record นะครับ volume นะ สามารถข้าม track ได้นะฮะ กด track ตรงนี้ได้หรือว่ากด track ตรง next หรือว่า reverse ได้ โอ้หิ้วสภาพดีนะฮะ เครื่องจะมีรอยบ้างนะครับ สินค้ามือสองนะครับงดดราม่านะฮะ เสียงแน่นมากนะฮะ ตัวนี้จะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ แล้วก็มี อันนี้ข้างในลำโพงนะ ไม่สามารถเอาออกได้นะ พวกคราบฝุ่นนะครับ อันนี้ไม่มีผลต่อการฟังนะ เสียงดีมากนะฮะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปดูนะฮะ เทปล่างสุดนะฮะ ตรงกลางเป็นวิทยุ ก่อนหน้าก่อนหลังปกติทุกอย่างสายพานใหม่นะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อย นะฮะ เสียงชัดเจน อันนี้แกะจากซีดีนะครับ เครื่องจะมีรอยเปื้อนบ้างนะ สินค้ามือสองงดดราม่านะครับ เสียงแน่นมานะฮะ ต่อไประบบวิทยุนะครับ วิทยุนี้สามารถเมมคลื่นได้เลยนะครับ เนี่ยเมมคลื่นหรือกดตามแท็กนี้ได้เลย นะฮะ เสียงดีมากนะครับ
กระจายเสียงแห่งประเทศไทย
จูนหาคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น auto detect นะ detect เมื่อเจอคลื่นจะ
รู้เร็ว
detect คลื่นอัตโนมัติ
ระหว่างภูเขากับทะเล
พอได้คลื่นแล้วเราก็กดค้าง
แต่พอพ่อบอกว่ารถเราพาไปได้ทุกที่
เมมนะครับ กระพริบครั้งหนึ่งแปลว่าเมมแล้วนะครับ นะฮะที่เมมไว้นะครับ
ส่วนบ้านฉัน ทเครือข่ายทั่ว
โมง 17 นาฬิกากับอรัญญาชมชื่น
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับกด play บน record นะครับ
กระทรวงสาธารณสุขยืนยันไทยไม่มีปัญหาการขาดแคลนยาและเวชภัณฑ์ที่ใช้ในการรักษาโควิด -19 อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
สำหรับใครที่ชอบเบสหนักๆแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้เบสหนักนะครับ ใช้ได้ทั้งเทปวิทยุและ
อยากมีทักษะอาชีพเพื่อให้เป็นแรงงานที่มีฝีมือ
CD นะครับเต็มระบบเลยนะ
อยากได้
เดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุนะครับ
ธารณสุขยืนยันไทยไม่มีปัญหาการขาดแคลนยาและเวชภัณฑ์ที่ใช้ในการรักษาโควิด
นะฮะที่อัดจากวิทยุนะฮะ
-19 อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
ต่อไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ ก็หน้าก็หลังได้ปกติทุกอย่างนะฮะนี่ก็ใส่
花が咲いてた。
เสียงดีมากนะฮะ
ふるさとの遠い夢の日、さよならと言ったら黙ってうつむいてた幼
อันนี้เทปนะครับ
髪。
เทปเต็มระบบ CD เต็มระบบวิทยุเต็มระบบครับใช้งานเต็มระบบทั้งเครื่องเลย
悲しかったあの時のあの白い花だよ。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ